สวัสดีครับ นักศึกษากศนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ โดยครูสมควรจอกทองคำ ในบทที่ หก เรื่องโลก บรรยากาศ ประสบการณ์ทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรทางธรรมชาติ โดยมีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังดังนี้ หนึ่ง บอกส่วนประกอบและวิธีการแบ่งชั้นของโลกได้ สอง อธิบายการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกและกระบวนการต่างๆได้ สาม บอกองค์ประกอบและการแบ่งชั้น บรรยากาศได้ สี่ บอกความหมายและความสำคัญของอุณหภูมิความชื้นและความกดอากาศได้ ห้า อธิบายความสัมพันธ์ของอุณหภูมิและความชื้น และความเหมาะสมของชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ได้ หก บอกชนิดของลมได้ เจ็ด อธิบายอิทธิพลของลมต่อมนุษย์และสังคมสิ่งแวดล้อมได้ แปด บอกวิธีการป้องกันภัยที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้ เก้า บอกประโยชน์ของการพยากรณ์อากาศได้ สิบ อธิบายเกี่ยวกับสภาพปัญหาและการแก้ไขสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นและในประเทศ สิบเอ็ด อธิบายสรุปแนวคิดในการอนุรักษ์สมดุลและระบบนิเวศ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนได้ ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่หนึ่ง โลก เรื่องที่สอง บรรยากาศ เรื่องที่สาม ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เรื่องที่สี่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องที่หนึ่ง โลก ส่วนประกอบของโลก ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่เป็นพื้นน้ำประกอบไปด้วย ห้วย หนอง คลอง บึง ทะเล มหาสมุทร น้ำใต้ดิน น้ำแข็งขั้วโลก ส่วนที่สอง ส่วนพื้นดิน คือส่วนที่มีลักษณะแข็ง ห่อหุ้มโลก โดยที่เปลือกที่อยู่ใต้ทะเลมีความหนา ห้า กิโลเมตร และส่วนเปลือกที่มีความหนาคือ ส่วนที่เป็นภูเขาหนาประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร โครงสร้างของโลกประกอบด้วยเปลือกโลก เป็นชั้นนอกสุดของโลกที่มีความหนาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นชั้นที่บางที่สุดเปรียบเทียบกับชั้นอื่น นอกจากนี้เปลือกโลกยังสามารถแบ่งออกได้เป็นสองชั้น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นหินไซอัน เป็นเปลือกโลกชั้นนอกสุด ประกอบไปด้วยแร่ซิลิก้าและอลูมินา ซึ่งเป็นหินแกรนิต ชนิดหนึ่งสำหรับบริเวณของผิว ชั้นนั้นจะเป็นหินตะกอน ชั้นหินไซอัลมีเฉพาะเปลือกโลก ส่วนที่เป็นทวีปเท่านั้น ส่วนเปลือกโลกที่อยู่ใต้ทะเลและมหาสมุทรไม่มีชั้นนี้ ชั้นที่สอง ชั้นหินไซมา เป็นชั้นหินที่ที่อยู่ใต้ชั้นหินไซอัลลงไป ส่วนใหญ่เป็นหิน บะซอลต์ประกอบไปด้วยแร่ซิลิก้า เหล็กออกไซด์และแมกนีเซียม ชั้นหินไซมา มีนี้ห่อหุ้มทั่วทั้งผืนโลกอยู่ในทะเลและมหาสมุทร ซึ่งต่างจากชั้นหินไซอัล ที่ปกคลุมเฉพาะส่วนที่เป็นทวีป และมีความหนาแน่นมากกว่าชั้นหินไซอัล สาม ชั้นบรรยากาศ เป็นชั้นที่สำคัญ เพราะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ทางธรรมชาติ เช่น วัฏจักรของน้ำ อิออน ที่จำเป็นต่อการติดต่อสื่อสาร
บรรยากาศคืออากาศที่ห่อหุ้มโลกหรือบรรยากาศที่อยู่รอบตัวเราตั้งแต่พื้นโลกขึ้นไป แรงดึงดูดของโลกที่มีต่อบรรยากาศทำให้บรรยากาศมีการเคลื่อนตัวตามการหมุนของโลกไปพร้อมกับพื้นโลก บรรยากาศทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกมีชีวิตอยู่ได้ โดยเป็นแหล่งออกซิเจนสำหรับการหายใจของสิ่งมีชีวิต เป็นแหล่งคาร์บอนไดออกไซด์ให้พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์ไม่ให้มาถึงพื้นโลก และทำให้สะเก็ดดาวถูกเผาไหม้ก่อนที่จะตกลงสู่พื้นโลกและเป็นอันตรายแก่สิ่งมีชีวิต ประโยชน์ของบรรยากาศนั้นแตกต่างกันไปตามแต่ละชั้นบรรยากาศ โดยเราสามารถแบ่งชั้นบรรยากาศของโลกออกได้ดังนี้ หนึ่ง โทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศชั้นล่างสุด ห่างจากพื้นดินขึ้นประมาณ สิบ กิโลเมตร หรือ สามหมื่นสามพัน ฟุต เป็นชั้นที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ มีลักษณะเด่นคือ อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงตามความสูง โดยอุณหภูมิจะลดลงตามระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น ดังนั้น ยิ่งสูงขึ้น อุณหภูมิจะยิ่งลดลงต่ำลงในอัตรา หกจุดห้า องศาเซลเซียส ต่อ หนึ่ง กิโลเมตร จนกระทั่งความสูงประมาณ สิบสอง กิโลเมตร อุณหภูมิจะคงที่ประมาณ ลบหกสิบ องศาเซลเซียส นอกจากนี้ชั้นโทรโพสเฟียร์ยังมีไอน้ำมาก ทำให้มีสภาพอากาศรุนแรงและแปรปรวน มีเมฆมาก เกิดพายุและฝนบ่อยครั้ง สอง สตราโทสเฟียร์ เป็นชั้นถัดจากโทรโพสเฟียร์ มีความสูงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรจากพื้นดิน มีอากาศเบาบาง ไม่มีเมฆและพายุ มีเพียงความชื้นและผงฝุ่น มีปริมาณความเข้มข้นของโอโซนมาก โอโซนจะช่วยดูดรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์ ไม่ให้ส่องมายังพื้นโลกมากเกินไป นอกจากนี้เครื่องบินเจ็ตยังนิยมบินช่วงรอยต่อระหว่างชั้นโทรโพสเฟียร์และสตราโทสเฟียร์เนื่องจากสภาพอากาศนิ่งสงบ สาม มีโซสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตร อุกกาบาตที่พุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกส่วนใหญ่จะถูกเผาไหม้ในชั้นนี้ สี่ เทอร์โมสเฟียร์ อยู่ถัดจากชั้นมีโซสเฟียร์ขึ้นไป มีความสูงจากพื้นดินประมาณ แปดสิบห้าถึงห้าร้อย กิโลเมตร อุณหภูมิในชั้นนี้จะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า สาม ชั้นแรก อากาศในชั้นนี้มีแก๊สชนิดต่างๆ ที่เป็นประจุไฟฟ้าเรียกว่าไอออน ซึ่งสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุบางชนิด มีประโยชน์ในการสื่อสาร และกรองรังสีต่างๆ ที่มาจากนอกโลกได้ นอกจากนี้ดาวเทียมจำนวนมากยังโคจรรอบโลกอยู่ในชั้นนี้ด้วย ห้า เอ็กโซสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่ไม่มีขอบเขตชัดเจนระหว่างบรรยากาศและอวกาศ องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม
เป็นไงบ้างครับนักศึกษา ในบทเรียนนี้ได้เรียนรู้เรื่องโลก บรรยากาศ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ หวังว่านักศึกษาคงได้รับความรู้ และขอให้นักศึกษาไปศึกษาต่อเพิ่มเติม ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ในเรื่องสารและสมบัติของสาร